เฮ็ดอีหยังน่ะ สบายดีปะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พอกับช่องบ่าวดุ่ยคือเก่าปะลุงมื้อนี้ นี่ก็ ออกมาดำนา ท่งที่สองเนาะ เป็นมื้อที่สามเนาะของเรามาดำนี่มื้อที่สามนี่ นี่กำลังขาดกำลังไถเนาะนาทุ่งภาคห้วยเลยเนาะนาสวนมันเท่านั้น นี่ก็ใกล้สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะ นี่กำลังขาดมาลงรอบแรงเนาะมื้อนี้ แดดก็บ่ได้มีดอกเอ้าเนาะเหือก็ ไหลแหน่น้อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าฮอดขั้นใดแล้วเนาะการขาดนาเรา เนี่ยคือหน้าบูดแท้ ฮ้อน คลิปหน้าใหม่นะ เอาใหม่ยังใหม่นะ เนาะกำลังขาดนะ หน้าก็อยากล่มแน่ปะลุงเอ้ย โอ้โอ้โอ้ <laughs> เอออยากหาย หิวมาดูดิหิวมาดู เพื่อจะหายมันเมื่อยเดี๋ยวหาสิลงไปขาดเพียน เอาตั้งขึ้นดีๆนะมันเหี่ยนะ
เฮียจ้ะ
อะหมอนี่ แล้วเลยเนาะเครื่องหนึ่ง นี่เขาไปเห็นเขาไปอยู่ในสวนมันดูเขาไปหลีในมันดู โอ้ยสิมาตาเขียวใส่ลาย
มันนี่ยัง
ยุ่งเลยให้สิมี เนาะ น่าอืม ขยายไป หน้าเราก็สิหยาหลายเนี่ยเพราะว่าหน้าบ่ได้ไถหุด บ่ โคตรเอาเลยมื้อนี้ นี่เนาะการดำนาเราก็สิมีอุปสรรคหน่อยหนึ่งเนาะได้ดูดน้ำเพิ่นว่า ดูดจาก ลำห้วยขึ้นไปหานาเนาะ ก็ใช้ น้ำมันหลายลิตรเติบเนาะเพื่อจะขึ้นไปฮอดนี่ก็นำสายยางไปเนาะ ไกลเติบสามต่อคือว่า สามต่อจั่งฮอดนาเนาะ นี่ก็สิพาป่าหญ้าไปเนาะป่าหญ้าแล้วก็เข้า ป่ามันเพิ่นว่า ก็สิประมาณนี้เนาะ มันเราก็สิบ่งามปานใดเนาะมันเรา ใกล้สิแล้วแล้วเพิ่นคาดกันเตรียมลงดำเลยเนาะบัดนี้ นี่ก็คือนาสวนป่ามันเฮานั่นเอง มันเฮาก็บ่ใหญ่ปานใดดอก คือว่าใส่ปุ๋ยอยู่ก็บ่งามเนาะ หญ้าก็ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวออกไปดำนาเลยปะลุง ไถกำลังสิแล้วปะลุง ดันมาจมซะก่อน เรียบร้อยเลย มาเบิ่งวิธีเอาขึ้นเลยนะ สอดไม้เข้าไปเพิ่นว่า แซ่บแซ่บ
เรือรถมาจอดพี่น้องเอ้ย ขึ้นไหนบ่
ขึ้นบ่ขึ้นเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ขึ้นแล้วใกล้ขึ้นแล้ว โอ้ คือเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ต้องได้ต้องต้องใส่ไม้ขึ้นเนาะ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเกือบเกือบได้จบ ยามมื้อแลงเนาะดำนายามมื้อแลงเนาะทีมงานเราก็อยู่พู้นเนาะ ดำนาให้ใหญ่ ก็ สิได้ลงลุยไร่นี้ต่อเนาะบัดนี้ นี่ก็ยังไถบ่แล้วเนาะแต่ว่า รถมาจมรถมาจมก่อนเมื่อกี้นี่ ก็คืองานเร่งงานร้อยแท้ใจเย็นๆก็ได้ อืม เอาอีกแล้ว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  อยากจมอีกแล้ว เกือบอยู่เนาะเมื่อกี้นี่ก็รีบลงคือกันเนาะ ก็ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ นั่นเดี๋ยวมาพ้อกัน ให้สุด อ๋อตัวให้สุดท้ายไปคือแดดก็อยากกระโดดใช่ไหม โอ้ยนานาก็ผมเห็นซ้ำเนี่ยไปกับมืดคือขี้
ในมือมันจะแย่งเมื่อไรมือ
โอ้ลำ ลมลมลม โอ้โอ้ลม ลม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  ดำนาอ้อม เอาแม่หมวกเนาะ
ดมกับยม ยมกับยมพ่อนี่เด้
ดำนาอ้อมขาง
นี่ได้ยมกัน
จงไว้ทางกลาง
มันน่าให้ไง
อ๋อดำนาอ้อมขางจงไว้ทางกลาง
มันน่าให้ไง คุณเล็กมากคุณ
ก็ได้มาแล้วทางเขียว แล้วมันบ่ค่ายอย่าง
ยกมืออยู่ข้างที่
ห่วยถ่ายทางน้าส่วนมืด
เขียวมาเห็นไหม
ถ่ายทางน้าส่วนมืดมันต้องเวียนทางก้นก่อนแล้วเปล่า ถ่ายสุดถ่ายถ่ายสุด
ด้านด้านหน้าใบกล้องลูกผีมันเขาได้กระแตกมาเลย
ให้สุดท้ายนะ โอ้ย มาทางนี้ผลเลื้อมมาทางนี้นะ
หน้าร้าย
ถึงแสงแดดเนาะ
วันเละเลยเนาะ
เนาะกำลังสีเหลียว
ของที่ตู้จะกลับบักเรียนเหตุที่นี่บักเรียนมันเลยไม่เหตุเลย
ไข่สีเหลียวแล้ว
ใจอยู่อยู่มานอนอยู่นอนเล่นอยู่
ตรงที่สองเนาะ
ลูกชายนี่ บ่มีอันเคยลูกสาวบ่สนใจไปใช้มาใช้บริทามนะ
แดดกระแดดวันนี้มาแดดยามมื้อแลงวันนี้ป๊อด
เอาผักเอาผัก ขันมาจากคนนี้มา
แดดโพดโพ
เขาผักเขาคันลูกชาย
เดี๋ยวเราสิเข้าห่มก่อน
จักจักไป อันลูกชายเคยบ่สนใจเลยเงินก็บ่ให้
ตอนนี้ก็แดดอะไรรอไปดู
เอาให้คือเขาคำเลาะ
อืม
ที่ตากระบาดเรา หลักเอาให้บ่บอกเขา
เดี๋ยวเราสิเก็บภาพ บรรยากาศก่อน
แต่ได้ว่าพอมากกันยังโทรศัพท์มากันยังว่างแล้วบ่บ่อันน่ะ บ่ว่าต่อ ดีอยู่นะ
ยึกอีกบัดหนึ่งอาจสิแล้ว
เรื่องเรา เจ้าบัวหาเมียตากะลึงเราอ่ะ โอ้เล่ เนาะเราอ่ะ
อ่ามาวันนี้ก็ขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ปะลุงพบกันโอกาสหน้า
ถ้ามาผูก
อย่าลืมมาติดตามรับชมช่องบ่าวดุ่ยปะลุงที่ ห่างหายจากห่างหายบ่เห็นบ่าวดุ่ยลงคลิปกา
เราได้เมียเยอะอยู่เลย
บ่าวดุ่ยคาดำนาเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่บ่ได้ลงคลิปตลอดเนาะ เพราะว่าเราก็คุมดำนาเนาะเราก็เมื่อยเราก็บ่ได้มีเวลาถ่ายเนาะเราเมื่อยเราขึ้นไปตอนเที่ยงเราก็นอน ยามมื้อเช้าเราก็ลงแต่เช้าเนาะเราก็บ่ได้จับโทรศัพท์
มันได้ว่าเมื่อคุณนะ
พบกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี